เป็นไง ได้ออกมาข้างนอกบ้างอะ สดชื่นดีปะ
ครับ ดีขึ้นเยอะเลย จริงๆนายน้อยไม่ต้องมาลำบากดูแลผมแบบนี้ก็ได้นะครับ
ไม่ต้องเกรงใจกูหรอก กูเต็มใจ อีกอย่างอ่ะ กูมีเรื่องอยากจะคุยกับมึงด้วยนะ กูรักมึงนะซัน กูอยากให้มึงพูดกับกูมาตรงๆว่ามึงรู้สึกตรงกันกับกูไหม
ได้ยินฉันหรือเปล่า
นายน้อย
ให้เธอปวดร้าว
กูสั่งดักคอมึงไว้เลยนะ
เหลือใคร
ว่าห้ามโกหกอ่ะ
ฉันอยากดึงเธอมาไว้ข้างกาย จะยอมทำทุกอย่าง ต้องแลกด้วยยิ้มของฉัน ต่อให้ตลอดชีวิตก็ตาม
ผมรักนายน้อย ถ้าเป็นไปได้ ผมก็อยากจะอยู่กับนายน้อย ไม่ใช่แค่ในฐานะบอดี้การ์ด หรือว่าญาติแบบหลอกๆ
กูก็อยากอยู่กับมึง ไม่ใช่ในฐานะนายน้อยของมึง แต่เป็นคนที่มึงรัก
ถ้านายน้อยไม่รังเกียจ ผมก็อยากจะอยู่ดูแลนายน้อย เท่าที่นายน้อยจะต้องการครับ
แล้วถ้ากูอยากให้มึงอยู่กับกูไปตลอดชีวิตอะ
ผมก็ ยิ่งกว่า ยิ่งกว่ายิ่งกว่ายินดีครับ
ต่อไปเนี้ย เรียกกูว่าสกายนะ กูจะเป็นท้องฟ้าของมึงตลอดไป
ของฉัน
ครับ
ฉันพร้อมแลกหัวใจ ที่ใครมาทำเธอเจ็บช้ำ
สกายของผม
ยังไว้ฉันพร้อมทำเธอเพียงแค่ทำเธอ ยิ้มและพร้อมที่ยืนขึ้นอีกครั้งหนึ่ นเปลี่ยนกันกับฉันได้เลยเธอทำให้เธอฟื้นคืนยืนได้เหมือนเก่าต้องแลกด้วยความสุขของฉัน